วันนี้แสบชวนทุกคนเข้าครัวด้วยกันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนนี่เป็นการทำงานนะคะ ที่แสบกำลังออกอาหารให้ลูกค้าเลยค่ะ ก็จะดูวุ่นๆหน่อยนะคะ ทุกคนและอีกอย่างคือเสียงเครื่องดูดอากาศของแสบจะดังมากเลย ส่วนมากแล้วถ้าทุกคนสังเกตนะคะ เวลาที่แสบทำคลิปส่วนมากแสบจะทำช่วงเวลาที่แสบเตรียมของนะคะ ส่วนน้อยที่แสบจะทำในเวลาที่แสบออกอาหาร และวันนี้ลูกค้าเข้ามาอีก2โต๊ะนะคะ แต่แสบก็ใกล้เลิกงานแล้วนะคะ ทุกคนแต่เราก็ต้องทำให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าเขาตั้งใจที่จะเข้ามาทานอาหารที่ร้านเราแล้วเราก็ต้องทำให้นะจ๊ะกลับบ้านช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะนี่ก็เป็นวิธีการทำงานนะคะ ของแม่ครัวในต่างแดนนะคะ ทุกคนแสบอยากนำเสนอชีวิตในการทำงานนะคะ ว่าอยู่ที่ไหนก็ต้องทำงานนะคะ อย่างที่ทุกๆคนรู้และเข้าใจนะคะ เป็นคนอยู่ที่ไหนก็ต้องทำงาน โดยเฉพาะเรามีค่าใช้จ่ายนะคะ อย่างเช่นที่แสบเคยทำคลิปไปนะคะ แสบก็มีครอบครัวอยู่ที่นี่และค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยนะคะ แสบขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รักและชื่นชอบในการทำงานของแสบนะคะ แสบหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าคลิปของแสบจะมีประโยชน์และเป็นแนวทางในการทำงานหรือว่าเป็นทัศนคติในการทำงานให้ทุกคนนะคะสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในต่างแดนนะคะ เรามาทำงานที่นี่นะคะ ก็เหมือนต่างบ้านต่างเมืองมานะคะ ต้องมาดิ้นรนสู้ทนชีวิตในต่างแดนนะคะ เราไม่มีญาติไม่มีพี่น้องอยู่ที่นี่นะคะ เราต้องดำเนินชีวิตด้วยตัวของเราเองนะคะ และถ้าใครมีครอบครัวอย่างแสบนะคะ ก็สุขใจไปได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าลูกและสามีของเราก็อยู่ด้วยกันที่นี่นะคะ ช่วยกันทำมาหากินนะคะ สร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะ นี่ก็เป็นการทำงานชีวิตในต่างแดนนะคะ แสบอยากรู้ว่าทุกคนที่มาอยู่ในต่างแดนต้องดิ้นรนและสู้ทนเหมือนกันหรือเปล่านะคะ สาเหตุที่แสบยกตัวอย่างการทำงานในต่างแดนนะคะ เพราะว่าแสบอยากแสดงออกถึงครอบครัวของแสบนะคะ ที่มาอยู่ที่นี่นะคะ ก็มีความดิ้นรนนะคะ ที่อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ให้ครอบครัวของเราอยู่สุขสบายนะคะ ถ้าเลือกได้นะคะ ทุกคนก็อยากกลับไปอยู่ที่บ้านเมืองไทยของเรานะคะ แสบเข้าใจนะคะ เพราะว่าเวลาที่แสบกลับไป holiday ที่บ้านนะคะ หรือว่าไปพักร้อนที่เมืองไทยนะคะ ทุกคนความสุขมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เราได้กลับไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว พ่อแม่พี่น้องนะคะ มีญาติล้อมรอบเลยนะคะ แต่อยู่ที่เมืองนอกนะคะ ทุกคนเหมือนอยู่บ้านใครบ้านมันนะคะ เวลาไปหากันก็ต้องนัดนะคะ จะเดินไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนไม่เหมือนเมืองไทยเนาะขับรถไปโน่นไปนี่นะคะ เจอกันทักกันเอะอะโวยวายนะคะ ก็เป็นธรรมดาของบ้านเรานะคะ ทุกคนเจอกันทักทายกันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าที่นี่นะคะ ทุกคนเดินใครเดินมันเลยนะคะ แสบไม่รู้ว่าที่ประเทศอื่นเป็นไหมนะคะ แต่ว่าแถวที่แสบอยู่นี่คือ เราจะไม่ค่อยยุ่งหรือว่าสุงสิงอะไรกันมากมายนะคะ แสบเลยเกิดการเปรียบเทียบนะคะว่าความเป็นอยู่ที่เมืองนอกกับเมืองไทยมันต่างกันมากเลยทุกคน อย่างเช่น เวลาที่แสบกลับไปนะคะ ยกตัวอย่างลูกๆของแสบจะชอบที่เมืองไทยมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีกิจกรรมหลายอย่างให้ลูกๆได้เล่นนะคะ และส่วนมากแล้วแสบกับพ่อแสบก็จะชอบชีวิตที่เมืองไทยมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราได้กลับไปอยู่กับครอบครัวนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเราต้องอยู่กับความเป็นจริงนะคะ การทำงานและการดำรงชีวิตของแต่ละคนนะคะ ขอบคุณค่ะ